ลูกปืนนะคะ ตัวนี้ลูกปืน number 30206 นะคะ ตัวนี้ของ KOYO มีเหลืออยู่1ตับนะคะ1ตัว ก็สินค้าร้านของเรานี่จะเป็นแบบว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ เป็นการลดล้างสต็อกสินค้า จะไม่มีเข้าใหม่นะคะ แจ้งไว้ก่อน วงในนะคะ เดี๋ยวมาวัดนะคะ เพื่อที่เวลาลูกค้าสั่งซื้อนะคะ เผื่อเบอร์มันไม่แน่ใจเบอร์ลบเลือนไปนะคะ จะได้วัดได้รีวิวเพื่อที่จะได้ทำให้แบบการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์จะได้ง่ายๆขึ้นนะคะ รูในอยู่ที่ 29.5 มิลนะคะ แล้วก็วงนอกอยู่ที่ 62 มิล ปลอกนะคะ ความหนาของปลอกนอกนะ ปลอกนอกจะอยู่ที่ 14 มิล แล้วก็ความหนาทั้งหมดนะคะ เราลูกปืนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ประกบกันแบบนี้แล้วเราก็วัดเลยค่ะ จะอยู่ประมาณ 17 มิลนะคะ number เขาก็จะ เดี๋ยวนะคะ โอเค 30206 30206 โอเคนะคะ เบอร์ทั้งปลอกส่วนของปลอกแล้วก็ส่วนของตัวลูกปืนนี่จะเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ไม่ตีคนละเบอร์เนาะ โอเค ตามนี้เลยนะคะ